สวัสดี สวัสดี สวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนทุกท่านกลับมาอยู่ด้วยกันกับหมูกระต่าย ช่องของหมูกระต่าย วันนี้เปิดกรุนิยายเรื่องใหม่ fiction ไบร์ทวิน ชื่อเรื่องกลิ่นฝน แต่งโดยไลเตอร์ ม่านบูรพา ซึ่งได้รับการอนุญาตให้หมูกระต่าย ได้เอามาทำเป็นนิยายเสียงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เย่เย่เย่ <laughs> เรื่องนี้จะออกแนวอบอุ่นหัวใจ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปติดตามรับฟัง อี พี ที่หนึ่งบทที่สองกันเลย นิยายเรื่องนี้เป็นเพียงเรื่องสมมุติ ไม่ได้มีเจตนาทำให้บุคคลใดเสียหาย หรือเสื่อมเสียชื่อเสียง มาก้าวผ่านฤดูฝน พร้อมความทรงจำดีๆไปด้วยกันนะคะ สัญญาว่า เรื่องนี้ไม่เสียน้ำตาแน่นอน ด้วยรัก ม่านบุรพา ทุกครั้งที่ฝนเริ่มตกลงมา คุณกำลังคิดถึงอะไร ความหนาว ความเหงา ความเศร้า รอยน้ำตา หรือใครสักคนที่เคยผ่านเข้ามาและเดินจากไป ส่วนผม ผมคิดถึงใครบางคน ที่ทำให้ฤดูฝนของผมไม่เหมือนเดิม ทุกครั้งที่ฝนเริ่มตกลงมา คุณกำลังคิดถึงอะไร ความสดชื่น ความหวัง ความรัก และการเริ่มต้นครั้งใหม่ หรือใครสักคนที่ประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ ส่วนผม ผมคิดถึงใครบางคน ที่ทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะ ไปทุกครั้งที่ได้อยู่ใกล้กัน เมื่อใดที่ฝนตกลงมาอีกครั้ง ความรู้สึกที่มีต่อสายฝนนั้นจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล บทที่สอง อี พี ที่หนึ่ง ฝนแรก ผมพลิกเปิดหน้าหนังสือทีละหน้าเพื่อค้นหาและอ่านเรื่องราวที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นความรู้ใหม่ๆ ที่ไม่เคยรู้มาก่อน หรือคำศัพท์ใหม่ๆ ที่ไม่เคยเห็นผ่านตา และผมต้องมาสะดุดตากับคำที่น่าสนใจคำหนึ่ง Pleasure ใช่เปล่า อ่านงี้เปล่า หืม อะไรวะ มิก เพื่อนสนิทหนึ่งเดียวของผมในหอสมุด ตอนนี้เงยหน้าขึ้นถาม แปลว่ากลิ่นฝน ใช่เหรอวะ มันแปลว่ากลิ่นดินไม่ใช่เหรอ มิกขมวดคิ้วทำหน้าสงสัยในขณะที่ผมกำลังเผยยิ้มกว้าง ก็จะเรียกกลิ่นฝนน่ะ กลิ่นดินเหอะ กลิ่นฝน กลิ่นดิน มันคือกลิ่นฝน ต่างฝ่ายต่างเสียงดังขึ้นเรื่อยๆจนบรรณารักษ์ต้องเดินเข้ามาเตือน กูไม่เถียงกับมึงละไอ้วิน ฮ่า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 กูชนะ ไร้สาระ ผมยิ้มกว้างก่อนจะค่อยๆหลับตาลงแล้วนึกถึงกลิ่นฝนตามที่หนังสือนั้นว่า ลมเย็นพัดพาสายฝนมาพร้อมกับกลิ่นเฉพาะล่องลอยแต่สัมผัสที่ปลายจมูกเม็ดฝนกระทบลงกับพื้นดินก่อนจะแตกตัวกระจายไปยังพื้นที่โดยรอบเสียงฝนกระทบกับสิ่งต่างๆทำให้เกิดความแตกต่างคล้ายท่วงทำนองเพลงเมื่อไหร่ที่ฝนแรกมาเยือนเมื่อนั้นหัวใจผมจะพองโตการได้กลิ่นของฝนแรกทำให้ผมรู้สึกสดชื่นอย่างประหลาดเหมือนกำลังถูกเตือนว่าสิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นและแน่นอนมันเป็นเรื่องราวที่ดีเสมอ เนี่ยมั่วแล้วไอ้วินจะกลิ่นฝนกลิ่นดินมันมีที่ไหนกันจริงๆมันคือการผสมกันของกลิ่นน้ำมันจากพืชกลิ่นโอโซนแล้วก็กลิ่นที่เกิดจากแบคทีเรียชื่อจีออสมินเนี่ยบรรทัดเนี้ยเขียนไว้แล้วก็ พอหยุดไม่ต้องอธิบายเพิ่มแล้วแม่งเสียบรรยากาศหมดแบคทีเรียอะไรเนี่ย ก็กูพูดตามหลักวิทยาศาสตร์
ผมถอนหายใจมึงช่วยออกจากวิชาการสักนิดนึงได้ไหมกูกำลังสร้างบรรยากาศ
บรรยากาศอะไรวะเพอเจอ
ผมหุบยิ้มเก็บรวบรวมหนังสือมากองซ้อนรวมกันก่อนจะเดินไปเก็บเข้าชั้นทีละเล่มมิกเดินตามมา
ไปยังวิน
กูเก็บหนังสือปั๊บ
กูไม่เข้าใจว่าทำไมมึงถึงชอบมาหอสมุดคณะกูวะ
หนังสือเยอะดีอ่ะ
ตอนนั้นชวนมาเรียนด้วยกันก็ไม่มา
ไม่ไหวว่ะดูมึงดิเรียนหนักจนแทบจะไม่มีเวลาเลยเนี่ย
แต่ก็แวบๆมาหามึงได้นะ
เจอกันน้อยลงทุกทีแล้วเมื่อก่อนยังมีเวลาไปกินหมูกระทะต่อด้วยบิงซูเดี๋ยวนี้เหลือแค่โรงอาหารคณะ
เออโทษทีว่ะปีห้าแล้วยิ่งยุ่งเลยปีหน้าไม่ต้องพูดถึงวันหนึ่งจะได้นอนกี่ชั่วโมงยังไม่รู้เลย
ไม่เป็นไรหรอกกูเข้าใจถ้ามึงไม่ว่างไปเจอกูข้างนอกกูก็แวะมาหาที่นี่ได้หอสมุดคณะมึงเนี่ยมีอะไรให้กูอ่านอีกตั้งเยอะ
มึงช่วยอ่านแล้วไปสอบแทนกูหน่อยได้ไหมวะเทอมหลังมานี่สอบแม่งทุกสัปดาห์เครียดจนจะตายแล้วเนี่ยอ่านก็ไม่ทัน
ทำอย่างก็ว่ามันง่ายเนาะอ่านเองก็ไปสอบได้เนี่ย มิกทำหน้ายุ่งอย่างที่เขาชอบทำ
แล้วงานมึงอะว่าไง
จบใหม่ช่วงนี้หางานโคตรยากเลยว่ะกูยื่นไปสองสามที่พอโดนเรียกไปสัมภาษณ์ก็ถามหาประสบการณ์ก็กูเพิ่งจบใหม่จะเอาประสบการณ์ปีสองปีขึ้นไปมาจากไหนเฮ้ยเป็นฝ่ายผมบ้างที่ถอนหายใจแล้วทำหน้าเคร่งเครียด แย่ว่ะไม่ค่อยมีใครอยากไว้ใจฝีมือเด็กใหม่ทั้งๆที่ความคิดรุ่นเรามันเข้ากับยุคสมัยแท้ๆอยากให้โลกหมุนไปข้างหน้าทำไมถึงไม่คิดจะพึ่งพาสมองคนรุ่นใหม่วะ แล้วทำไมมึงถึงไม่ลองทำงานที่อยากทำบ้างอะไม่ใช่แค่ไปหางานที่มันตรงกับสายตามที่จบมา อะไรวะ ก็ไม่รู้ดิ เมื่อก่อนมึงชอบวาดรูปไม่ใช่เหรอ อืม ก็ชอบ แต่กูไม่ได้จบด้านนี้มา ก็ไม่รู้จะไปหางานที่ไหน ก็ไม่เห็นต้องไปที่ไหนนี่หว่า ชอบทำก็ทำเลยลองวาดลองโพสต์เยอะๆ เผื่อมีคนสนใจ ลายเส้นมึงก็สวยดี ต้องมีสักคนที่สนใจทักมาถามบ้างละ ผมขมวดคิ้ว หรือขายเสื้อผ้าไหม กระเป๋าผ้าอะไรงี้ New Normal มึง วาดลายเส้นตัวเองลงไปสกินขายเองเลย อืม ก็น่าสนใจนะ แต่กูก็อยากหางานประจำทำก่อนอยู่ดีว่ะ อย่างน้อยก็ค่อยๆเก็บไว้เป็นทุน ยังพอให้อุ่นใจ มีเงินให้ซื้อข้าวกินเป็นวันๆไป อย่างมึงนี่ยังต้องทำอีกเหรอ ต้องทำอยู่วะ ไม่ทำงานแล้วจะเอาเงินที่ไหน จะให้ขอเงินพ่อกับแม่ใช้ไปตลอดกูไม่เอาอ่ะ ก็ไม่ขนาดนั้นแค่ยืมมาลงทุน กูอยากหาด้วยตัวเองมากกว่าว่ะ เออ มึงมีงานหนึ่งไม่รู้มึงสนใจไหม อะไร มิกไม่ได้ตอบคำถามผม แต่พาผมเดินลัดเลาะตามตึกต่างๆ และมาโผล่อีกทีที่ลานน้ำพุหน้าตึกคณะแพทย์ เราเดินตรงไปตามทางเดินเล็กๆ ก็พบกับสนามหญ้าและร้านกาแฟที่ตั้งอยู่ตรงหน้า เขาติดป้ายเปิดรับพนักงานอยู่อ่ะ พอดีพี่คนเก่าแกลาออกกลับไปอยู่ที่บ้านต่างจังหวัด ผมเงยหน้ามองป้ายร้านที่เขียนด้วยตัวอักษรภาษาไทย พัก ผนังร้านถูกทาด้วยสีน้ำเงิน สบายตา ตัดกับสีขาวของประตูและหน้าต่าง ชื่อร้านโคตรแปลก อืม ได้ยินเขาเล่ากันมาว่าพี่เจ้าของร้านอยากให้ร้านนี้เป็นที่พักผ่อนของคนที่นี่ ไม่ว่าจะหมอพยาบาลเภสัชนักเทคนิคหรือแม้แต่ใครก็ตามที่ผ่านมาแถวนี้ อ่า เด็กคณะกูเวลาจะไปซื้อกาแฟ ถ้าใครถามว่าไปไหนก็จะตอบว่าไปพักไปพัก <laughs> อันนี้คือตอบเนาะไม่ได้ว่าอะไรคนถามใช่ปะ เออ <laughs> มิกเดินนำผมเข้าไปในร้าน เราสั่งกาแฟคนละแก้ว ก่อนจะเริ่มบทสนทนากับพี่เจ้าของร้าน ผมแนะนำตัวและบอกความต้องการ พี่กัสเจ้าของร้านกาแฟไม่รีรอที่จะรับผมเข้าทำงาน เขายื่นเอกสารให้ผมกรอกแทบจะทันที ไม่ต้องเอาเอกสารอะไรมาให้พี่นะ พรุ่งนี้เริ่มงานได้เลยใช่ไหม พรุ่งนี้เลยเหรอครับ อืม มีปัญหาอะไรหรือเปล่า อ๋อไม่ครับ ผมยินดี พี่ขาดคนช่วยจริงๆ ช่วงนี้ทำงานคนเดียวทั้งหมดเหนื่อยมาก ถ้าได้วินมาช่วยก็คงดีขึ้น เฮ้ พี่อาจจะเหนื่อยกว่าเดิมเพราะต้องมาสอนผม มันก็แค่ช่วงแรกละ ไม่มีใครทำอะไรเป็นตั้งแต่แรกหรอกนะ ครับ พรุ่งนี้เจ็ดโมงเจอกันนะ ขอบคุณนะครับพี่กัส ผมกับมิกนั่งดื่มกาแฟกันต่ออีกครู่หนึ่งสักพักก็มีใครบางคนเดินเข้ามาคนที่หน้าตาและท่าทางสะดุดตาจนทุกคนในร้านต้องหันมองมิกยกมือขึ้นไหว้คนที่กำลังมาใหม่เขาผงกหัวให้มือทั้งสองข้างล้วงลงไปในกระเป๋าเสื้อสีเทาเข้ม
เอสเพรสโซ่ครับ ไงหมอไม่เห็นหน้าตอนเช้าแสดงว่าผ่าตัดเพิ่งเสร็จสินะ
เขาถอนหายใจหนึ่งครั้งก่อนจะนั่งลงหน้าเคาน์เตอร์
แปดชั่วโมงคนไข้ฉุกเฉินเหมือนเดิม เหนื่อยแย่เลย ผมชินแล้วแต่กำลังใจยังเยอะเหมือนเดิม
เขาหันซ้ายขวามองคนในร้านที่กำลังส่งยิ้มให้ก่อนจะหันกลับมาก้มหน้าลงเล็กน้อยยกมือขึ้นเกาต้นคอแก้เขิน ใครวะผมกระซิบถามมิก
พี่หมอไบร์ท หืมมึงไม่รู้จักได้ยังไงพี่แกเป็นคนดังคณะแพทย์เลยนะคนนี้ที่เขาชอบพูดถึงกันว่าปฏิเสธประกวดเดือนคณะเหรอ
อืมแต่หล่อดีนะเป็นลูกครึ่งป่ะ
อืมหล่อดูดีเรียนก็เก่งมั่งโคตร perfect แต่
แต่อะไรวะ
แต่มีเรื่องที่ไม่ดีที่ถูกพูดถึงอยู่เหมือนกันซึ่งกูก็ไม่รู้ว่าจริงไหมเรื่องเป็นยังไงเล่ากันมาปากต่อปากอะ
เรื่องไรวะ
มึงไม่ต้องรู้หรอกเขารู้กันเฉพาะคนในคณะกับคนทำงานในโรงพยาบาล
หอปูทางให้กูอยากรู้สักขนาดนี้แล้วแต่เสือกไม่เล่าเนี่ยนะคือกูคนนอกว่างั้น
เออ
ได้พรุ่งนี้กูจะถามใหม่
อะไรของมึง
ก็พรุ่งนี้ไปกูจะเป็นคนที่ทำงานในโรงพยาบาลแล้วไง
มึงแค่มาทำงานร้านกาแฟเหอะ
ก็ถือว่าอยู่ในโรงพยาบาลไง
เออเจ้าว่ะไอวิน
ว่ากูอีกแล้วนะผมกับมิกผลัดกันลงไม้ลงมือใส่ฝ่ายตรงข้ามพร้อมกับเถียงกันเสียงดังจนคนที่นั่งเก้าอี้ถัดออกไปอีกสองตัวต้องกระแอม ขอโทษครับพี่ไบร์ทมิกพูดพร้อมกับยกมือไหว้ส่วนผมก้มหน้าหลบสายตาพอเขาหันหน้าไปผมก็แอบลอบมองเขาอีกครั้งดวงตาที่ดูอ่อนล้าพยายามกระพริบตาถี่ๆคล้ายกำลังฝืนให้มันตื่นทั้งที่อยากจะหลับเต็มที อ่าดูท่าไม่ได้พักหลายวันเลย
บ่นไรวะมึง
เผลอหลุดปากพูดออกไปจนมิกได้ยินเออเปล่ากูพูดคนเดียวอ่ะมิกหันมองหน้าผมด้วยความสงสัยผมทำเป็นไม่รู้และไม่สนใจกับสายตาที่มันมองมา
ผมไปละงีบอีกครึ่งชั่วโมงก่อนไปเยี่ยมคนไข้ก็คงจะดี
เขาพูดขึ้นพร้อมกับโบกมือให้เจ้าของร้าน
หาเวลาพักบ้างล่ะคุณหมอเดี๋ยวจะป่วยนะ ขอบคุณครับ
เขาหันหลังเดินออกไปผมกับมิกก็กำลังจะออกจากร้านไปพอดีเช่นกันผมมองตามแผ่นหลังกว้างของเขาแม้มองจากทางด้านหลังเขาก็ยังดูดีรูปร่างสูงโปร่งขยับช้าๆพร้อมกับขายาวที่ค่อยๆก้าวเดินเขาเปิดประตูก้าวขาแต่มือยังคงจับที่เปิดประตูค้างไว้อย่างนั้นผมชะงักและหยุดเดิน
ออกมาสิ
เขาพูดด้วยน้ำเสียงเรียบๆมิกรีบดันตัวผมให้ออกไปพ้นประตูก่อนจะบังคับให้ผมโค้งก้มลงเพื่อแสดงท่าทีขอบคุณ ผมเงยหน้าขึ้นพูดกับเขาเบาๆ ขอบคุณนะครับ เขาส่งยิ้มจางๆมาให้ก่อนจะเดินจากไป เผลอมองตามจนแผ่นหลังนั้นหายไปไกลลับตา โคตรคูล มิกพูดขึ้น อืม ดูดีจังวะ กูอยากเท่ให้ได้ครึ่งแบบพี่ไบร์ทบ้างวะ มึงเลิกทำตัวเป็นเด็กก่อนเลยอย่างแรก อะไรวะ กูเหมือนเด็กตรงไหน ว่ากูเด็กมึงก็เด็กแหละไอ้วิน เพราะกูกับมึงเกิดปีเดียวกัน ฮะ ผมถอนหายใจใส่เขา กูไปแล้วนะ มึงก็รีบไปพักได้แล้ว พรุ่งนี้เรียนทั้งวันไม่ใช่เหรอ อืมดิ โคตรน่าเบื่อ เลคเชอร์ทั้งวัน เดี๋ยวตอนเบรกกูว่าจะมาที่ร้านกาแฟนะ อืม ดีใจว่ะ มีมึงอยู่ใกล้ๆกูรู้สึกอุ่นใจอย่างบอกไม่ถูก ขนาดนั้นเลย เออสิ มึงน่ะเพื่อนรักที่สุดของกูเลยนะวิน กูต้องดีใจไหมมีเพื่อนแบบมึงเนี่ย เฮ้ย ทำไมถามแบบนี้วะ โห น้อยใจว่ะ เรื่องของมึง กูไปละ ผมยกมือขึ้นโบกลาเพื่อนสนิทก่อนที่ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปคนละทาง เมฆสีขาวเริ่มเปลี่ยนเป็นครึ้มเทา เม็ดฝนเล็กๆทยอยร่วงลงมา พอให้รับรู้ว่าฤดูฝนกำลังมาเยือน ทุกครั้งที่ฤดูฝนใกล้เข้ามา ผมจะรับรู้ได้ว่าการเริ่มต้นใหม่กำลังจะเกิดขึ้น และเขาคงเป็นเรื่องราวใหม่ๆที่เข้ามาทำให้ชีวิตของผมเปลี่ยนไป และไม่เหมือนเดิม ผมหวังอย่างยิ่งว่าเขาจะเป็นเรื่องราวดีๆสำหรับผม
บีพาร์ททุกครั้งที่ฝนตกลงมา มันทำให้ผมรับรู้ว่าความอึดอัดใจกำลังมาเยี่ยมเยือน ผมไม่ชอบฤดูฝน เพราะมันทำให้ผมรู้สึกว่าตัวเองอ่อนแอ อาการปวดหัวจะกำเริบทุกครั้งที่ฝนกำลังทำท่าจะตก อาการคัดจมูกจะตามมา ยิ่งผมพักผ่อนน้อย อาการเหล่านี้ก็จะยิ่งเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว และคงอยู่แบบยาวนาน ผมเดินตากฝนที่กำลังตกลงมาปล่อยๆ เข้ามายังอาคาร ความตั้งใจที่จะกลับไปงีบที่ห้องพักแพทย์พังลงไม่เป็นท่า ผมไม่อยากเดินฝ่าดงฝน ถึงแม้จะตกเพียงเล็กน้อย เพื่อกลับไปยังหอ กดลิฟต์ขึ้นไปชั้นเจ็ดของอาคารผู้ป่วย เดินเลี้ยวขวาก่อนจะคว้าเอาแฟ้มเอกสารของคนไข้มาเปิดดู อ้าว หมอไบร์ทผ่าตัดเสร็จแล้วเหรอ ได้ข่าวว่าลากยาวตั้งแต่เมื่อคืน ครับ กว่าจะเสร็จเล่นผมปวดหลังเลย แล้วไม่ไปงีบสักหน่อยเหรอ พี่อุตส่าห์บอกทุกคนว่าหมอน่าจะมาบ่ายๆ ไม่ล่ะครับ ฝนตกแล้ว ผมไม่อยากเดินเปียกๆกลับหอ ผมตอบคำถามพี่พยาบาลที่ทำงานที่นี่มานาน ทำมาตั้งแต่ผมยังไม่เข้าปีหนึ่งด้วยซ้ำ จนผมมาเป็นแพทย์เฉพาะทางศัลยกรรม เตียงเมื่อวานดีขึ้นแล้วนะ หลังหมอปรับยา คนไข้ก็ดีขึ้นเลย วันนี้ไม่มีไข้แล้วด้วย ดีเลยครับ งั้นผมให้ต่ออีกสักสามวัน ผมหยิบปากกาเขียนคำสั่งลงบนเอกสาร ผมไปดูคนไข้หน่อยนะ ผมใช้เวลาตรวจร่างกายคนไข้แต่ละเตียงประมาณ ยี่สิบ นาที เขียนบันทึกพร้อมลงชื่อตัวเองลงไป ตรงท้ายบรรทัด ก่อนจะยื่นแฟ้มเอกสารให้พี่พยาบาล หมอกลับไปพักเถอะ คืนนี้ไม่ได้อยู่เวรใช่ไหม ครับ ได้พักหนึ่งวัน พักเยอะๆนะหมอ พี่ขึ้นเวรเมื่อไหร่ก็เจอแต่หน้าหมอเนี่ย มีวันหยุดกับเขาบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ พี่เบื่อหน้าผมเหรอ โอ้ยใครจะกล้าเบื่อหมอคะ แต่เจอบ่อยขนาดนี้ พี่ก็เป็นห่วง ไป รีบไปนอนค่ะ <laughs> ขอบคุณครับ ผมรับร่มที่พี่พยาบาลยื่นใส่มือมาให้ พรุ่งนี้มาตรวจคนไข้ค่อยเอามาคืนพี่ ขอบคุณครับพี่ฟ้า ถ้าผมไม่ลืมนะ แหม ลืมก็ช่างเถอะ พี่ยกให้ <laughs> ผมกลับมาถึงห้องก็ล้มตัวลงบนเตียงแทบจะทันที ถ้านับไม่ผิด ตอนนี้ก็เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วที่ต้องลืมตาตื่น นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผมต้องทนทรมานร่างกายตัวเองขนาดนี้ และไม่ใช่ครั้งแรกที่ผมหลับแทบจะทันทีที่เปลือกตาปิดลง อากาศเริ่มเย็นขึ้นเรื่อยๆ พร้อมกับสายฝนที่เริ่มเทกระหน่ำลงมา
ก็จบไปแล้วสำหรับบทที่สอง อี พี ที่หนึ่ง ที่ต้องบอกว่าเป็นบทที่สอง อี พี ที่หนึ่ง เหตุเพราะบทที่หนึ่งของเรื่องนี้เป็นบทนำและหมูกระต่ายก็มัดรวมกันใส่ใน อี พี ที่หนึ่งเรียบร้อย <laughs> เอาเป็นว่าหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบนะครับ ใครที่อยากรู้เรื่องราวก่อนใคร ก็สามารถไปอ่านได้ที่ลิงก์นิยายใต้คลิปด้านล่างนี้เลย และที่สำคัญต้องขอขอบคุณไลเตอร์ ม่านบูรพาที่อนุญาตให้หมูกระต่ายนำเอานิยายเรื่องนี้มาทำเป็นนิยายเสียงนะครับ และหากใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หมูกระต่ายด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ไปแล้ว บ๊ายบาย